สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันพฤหัสบดีนะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กัน หลายคู่เลยนะครับวันนี้เลือกฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเป็น รอบคัดเลือกรอบสามนัดแรกนะครับมาฝากแฟนกันหนึ่งคู่นะครับเป็นเกมระหว่างดันดียูไนเต็ดนะครับจะเจอกับเอแซอักมานะครับ ทีมจากฮอลแลนด์นะครับดันดีนั้น เล่นในเกมลีกไปแล้วนะครับลีกพวกเขาเปิดแล้วนะครับสกอตติชพรีเมียร์ลีกเกมล่าสุดนั้นไปเยือนคิวมานอกแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับในขณะที่อักมาเองนะครับ ลีกยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าฟอร์มในฟุตบอลถ้วยรายการนี้ในรอบที่แล้วถือว่าเล่นได้ดีนะครับชนะทุสลาซิตี้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สี่ศูนย์ ตามดับนะครับรวมถึงเกมอุ่นเครื่องก็ทำได้ดีด้วยนะครับชนะโบโลญญาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้อักมามาเยือนนะครับสภาพทีมขาดเพียงแค่ ยูกินารี สุกาวาระนะครับแล้วก็เยสเปอร์คาสันนะครับสองแข้งที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับแต่ว่าตัวหลักอื่นอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับวันนี้หน้าเป้าเป็นวานเจลิส พาฟลิดิสนะครับดาวยิงชาวกรีซนะครับยืนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับแนวรุกมีดานี่เดวิดนะครับมียอร์ดี้คลาซี่นะครับคู่นี้ผมเชียร์อักมานะครับไม่ว่าจะมาเยือนก็ตามแต่ว่าดูเกรดบอลดูชื่อชั้นดูดีกว่าดันดีพอสมควรนะครับไม่ว่าทีมเยือนเจ้าทีมวันนี้นะครับสภาพทีมถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับสเวนเฟชเชอร์นะครับโทนี่วัตแมทธิวอานิมคุโจอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาในแนวรุกแต่เชื่อว่าวันนี้ทีมเยือนอย่างอักมาน่าจะอาศัยทีมเวิร์กแล้วก็แนวรุกที่เฉียบคมกว่านะครับบุกเมาชนะดันดียูไนเต็ดได้กับแฮนดิแคปที่เปิดมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า วันนี้เชียร์ทีมเยือนอักมานะครับเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเก็บสามคะแนนเต็มเก็บชัยชนะ ประเดิมชัยได้ก่อนในเกมแรกไม่ยากเชียร์ เอแซอักมาไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ